ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทางยูทูบเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาแกงเห็ดปวกค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มถนอมอาหารไว้ตั้งแต่ตอนฤดูที่เห็ดออกเนาะค่ะพี่น้องคะ แช่ฟรีซไว้ค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มก็สิแกงใส่ยอดบักขามอ่อนค่ะพี่น้อง อยู่ทางเหนือบ่มีผักติ้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปเตรียมเครื่องกันซะก่อนค่ะ เครื่องก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ มีหอมแดง มีตะไคร้ มีพริกค่ะ หลังจากที่เฮาเตรียมเครื่องแล้ว ตำเครื่องแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเอาลงหม้อเลยค่ะพี่น้องคะ แล้วก็จั่งสิตามด้วยเห็ดค่ะ มาปรุงกันค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็สิใส่คนอร์ ใส่ชูรส แนวขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องคะ น้ำปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง เฮาก็ซิมเบิ่งเอารสชาติเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ มักเผ็ดมักเค็มส่ำใดเนาะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แกงเห็ดยายจิ๋ม แกงเห็ดปวก ใส่ยอดบักขามอ่อนค่ะพี่น้อง ผักอีตู่นำค่ะพี่น้องคะ ค่ะ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำยายจิ๋มเด้อค่ะพี่น้อง ซดกันฮ้อนๆ ค่ะ แจ่วบักพริกผงใส่บักนาวค่ะพี่น้อง สิส้มๆ เนาะ สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มมาแล้วค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ยายจิ๋มแกงเห็ดปวก ยายจิ๋มได้มาแต่ไสเห็ดปวก <laughs> ยายจิ๋มถนอมอาหารไว้ตั้งแต่อันช่วงที่มันมีเนาะค่ะพี่น้องคะ ช่วงที่มันมีเห็ดปวกเนาะ ต้มแล้วก็เอาใส่ฟรีซไว้ค่ะพี่น้อง มากินนำกัน มีแจ่วมาจ้ำนำค่ะพี่น้อง แจ่วบักพริกป่น ใส่บักนาวส้มๆ ข้าวเหนียวค่ะ มา โอ้ย มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินแกงเห็ด กินแกงเห็ดฮ้อนๆ เนาะ จ้ำแจ่วบักนาวใส่ พี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ